โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นเทปไลฟ์สด ที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกระบายได้ไหมอ่ะ เรียกบ่นๆแล้วกันเกี่ยวกับหนังเรื่องบัวผันฟันยับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าเนื้อเรื่องคุณก็คงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าชื่อเรื่องของหนังอ่ะ ก็น่าจะบรรยายเรียบร้อยแล้ว ก็ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ทาง จะเรียกอะไร Netflix แล้วกัน Netflix แบบ VPN อ่ะ พอดีมีคนแบบแชร์มาให้ดู แบบทาง Discord อ่ะนะ สำหรับผมเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เพิ่งเข้า Netflix แต่ว่าหนังมันฉายมาตั้งนานตั้งแต่เดือนพฤศจิกแล้ว ประมาณรู้สึก ประมาณปลายๆเดือนพฤศจิกอ่ะ แล้วก็รอ Netflix มานาน แล้วก็ในที่สุดก็ลง ทาง Netflix นะครับ ก็เรื่องนี้ ก็เป็นผลงานเรื่องจะเรียกว่าล่าสุดได้ไหม เพราะว่าก็มีหนังหวยที่ ฉายแบบไล่เลี่ยกันน่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ารู้สึกจะมาหลัง จะมาหลังเรื่องหวยนะ ไม่กี่วันเองในตอนช่วงเดือนพฤศจิกายน โดยผู้กำกับเรื่องหวยก็ผม เรื่องหวยแล้วก็เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าคุณก็น่าจะคุ้นๆชื่อเขากับจากหนังเรื่องอื่นอยู่นะ ทั้ง ไบค์แมนทั้งสองภาค อีเลียมซิ่ง แล้วก็ใจฟู ประมาณ4เรื่องนี้แล้วก็ป้าแฮปปี้ด้วยลืม ดูจบเรื่องนี้ อันนี้ผมเชื่อว่า คนดู Netflix มาผมว่าต้องมีคนบ่นกันบ้างแหละ เพราะแบบเฮ้ยทำไมหนังเรื่องนี้เป็นแบบนี้อ่ะ แล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันดูแล้วแบบ เอาตรงๆเลย ผมดูจบ ผมเอาตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยแล้วกัน เปิดมา5นาทีแรกผมนี่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือไม่รู้จะด่ายังไงอ่ะ เพราะว่าแบบมันเปิดมา5นาทีแล้วแบบ เอ้าเฮ้ย นี่มันไม่ใช่ นี่มันดูไม่ดูเหมือนแบบผลงานของคนที่สร้างเรื่อง อีเลียมซิ่ง ไบค์แมน ไบค์แมนก็มีบ้างอ่ะ แต่มันไม่ได้หนักขนาดนี้อ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าหนังมันยาวเกินไป ชั่วโมง50 ใส่อะไรกันนักกันหนา ผมงง มันดูแล้วแบบ ยอมรับว่า ผมเชื่อว่าถ้าคุณยอมรับกับ5นาทีแรกของหนังไม่ได้อ่ะ ผมเชื่อว่าคุณปิดแน่นอน เพราะหนังทั้งเรื่องอ่ะ มันจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณเนี้ย แบบทั้งเรื่อง แล้วแบบเล่นมุก เราพูดง่ายๆก็คือ เนื้อเรื่องอ่ะ มันมีนิด มันมีไม่เยอะอ่ะ แต่แบบ มันยืดให้เป็น1ชั่วโมง50นาทีอ่ะ เอาตรงๆผมรู้สึกแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ หงุดหงิดอ่ะ ก็จะเรียกว่าไงเดีย มันดูแล้วมันหงุดหงิดมากอ่ะ คือ ไม่ได้มี มันเหมือนไม่ได้มีความแบบตั้งใจจะทำอะไรแปลกใหม่จริงๆแบบดูตัวอย่างก็แบบเฮ้ยเหมือนไอเดียน่าสนใจนะแบบเฮ้ยนักดาบคนนึงแบบนักดาบผู้หญิงที่แบบต้องการแบบ representation อะไรประมาณนั้นน่ะแต่พอดูจริงๆแบบเฮ้ยทำอะไร ทำได้แค่นี้เหรอจริงๆไอเดียมันไอเดียดีนะแล้วจริงๆนะถ้าสมมติแบบ จริงๆอ่ะผมเชื่อว่า ไม่รู้ว่าผมดูเรื่องเนี้ย ผมเห็น3ตัวละครผู้หญิงหลักอ่ะ ถ้าสมมุติเอาไปแปะโปสเตอร์เล่นๆอ่ะผมรู้สึกว่า จะเปรียบเทียบได้ไหมเนี่ย The Marvel อ่ะ มันจะมีอาจจะมีมุกที่ดูคินๆนิดนึงอ่ะแต่ผมรู้สึกแบบมัน ผมรู้สึกว่า cringe ทั้งเรื่องแล้วแบบไม่รู้สึกตลกเลยอ่ะ ดูแล้วแบบอึดอัดมากก็ไม่เข้าใจนะทำไมนะแต่ดูแล้วอึดอัดแล้วแบบ เมื่อไหร่มันจะเดินเรื่องสักทีเมื่อไหร่มันจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเมื่อไหร่จะไปล่าสักทีแล้วแบบทุกตัวละแล้วแบบบางมุกด้วยแบบ ยกตัวอย่างแบบมุกตดอ่ะมุกตดของพระเอกอ่ะยอมรับว่ามันเอาแบบตลกนะแต่แบบมันไม่ตลกไง แล้วแบบมันจุดเป็นจุดที่ซีเรียสของหนังผมเข้าใจว่านี่คือหนังตลกนะแต่แบบมันไม่เข้าอ่ะแล้วแบบเป็นมุกที่แบบมันตกยุคอ่ะ คุณลองคิดดูนะว่าแบบเดี๋ยวนี้มันมีคนเล่นมุกแบบหนังแบบเรื่องประเด็นแบบตดอะไรประมาณเนี้ย เอาจริงมีแค่บ้านเราอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าแบบหนังมันบ่งบอกว่าทำไมหนังไทยถึงย่ำอยู่กับที่ใช้คำนี้แล้วกันอาจจะดูแรงนิดนึงแต่แบบก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่แบบอาจจะต้องพูดแรงขนาดนี้นะ แล้วก็ มัน ผมไม่อยากโชว์ภาพแบบเยอะๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบกลัวโดนเขามาฟ้องไงเดี๋ยวโดนติดลิขสิทธิ์อ่ะแต่ว่าถ้าให้บรรยายอ่ะ เอาเป็นว่าค่อยๆบรรยายจุดที่ไม่ชอบแล้วกันเอาหรือจะเริ่มจุดที่ชอบกันดีจุดที่ชอบของผมอ่ะจริงๆมันมีนิดเดียวเลยนะจริงๆรู้สึกว่า creativity ในการทำฉากแอคชั่นอ่ะแบบฉากแบบฟันยับอ่ะ จริงๆมันดีนะแต่แบบ คุณนับฉากได้เลยอ่ะว่ามันมีกี่ฉากอ่ะ มันเลยรู้สึกแบบเอ้ยทำไม แล้วผม ไม่เชื่อว่านี่คือผู้กำกับคนเดียวกันกับ อีเลียมซิง อ่ะจริงๆพล็อตน่ะมันจริงๆอันอาจจะไม่ได้แบบ perfect นะแต่ว่ามันมีพล็อตที่ชัดเจนก็คือการผจญภัยแบบผ่านดินแดนผ่านหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราในอีเลียมซิงคุณเจออะไรคุณเจอจระเข้ คุณเจอ อย่างผู้เจอศัตรูที่แบบมีแบบอาคมอะไรแบบนี้แล้วมีการล้อเลียนอเวนเจอร์ที่แบบเอ้ยมันก็ ยอมรับว่าแบบมันไม่ได้ perfect ในการล้อเลียนแบบหนังพวกอเวนเจอร์อะไรประมาณนี้นะแต่ว่า มันดูแล้วแบบเรายังสนุกกับเนื้อเรื่องถึงแบบมันจะไม่ได้ perfect หรือว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันยังเดินหน้าต่อไปแต่เนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะมันเนื้อเรื่องมันย่ำอยู่กับที่อ่ะ มันย่ำอยู่กับที่แล้วย่ำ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 จนแบบหาวอ่ะ แล้วขนาดผมดูตอนเช้าด้วยนะผมดูตอนประมาณแบบ9 โมง 10 โมงอ่ะผมยังหาวอ่ะ แล้วแบบเพิ่งตื่นนอนอ่ะแล้วผมไม่เข้าใจอ่ะเพราะแบบคือแล้วแบบบางมุกก็คือแบบเดี๋ยวจะไปโจมตีทหารญี่ปุ่นนะแล้วเหมือนจะแพ้กลับมาแล้วก็ แบบเดี๋ยวก็แบบความจำเสื่อมแล้วแบบคุณจะเล่นประเด็นนี้ทำไมเพราะว่ามันเหมือนกับ หนังมันอยู่กับที่อ่ะเหมือนว่าแบบจำกัด ขออนุญาตพูดนะ จำกัดงบอ่ะว่าแบบเอ้ยให้อยู่บริเวณนี้บริเวณเดียวอ่ะมันไม่รู้สึกแบบความมีบัดเจ็ตแล้วแบบถ้าสมมุติแบบพูดในแง่หนังโรงนะ มันรู้สึกว่าแบบ มันวนเวียนอยู่แต่สถานที่เดียวอ่ะ มันจะมีฉากที่น่าจดจำหน่อยก็ อย่างที่ผมบอกไปฉากแอคชั่น แล้วก็ ประมาณนี้แล้วมั้ง <laughs> ผมก็นึกข้อดีไม่ออกอ่ะเพราะว่าเนื้อเรื่องจริงๆมันแบบ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกแบบ เนื้อเรื่องเหมือนหนังแบบ หนังพจน์เหรอจะเรียกก็ไม่มันก็ไม่เชิงอ่ะ เพราะว่าอย่าง จุดที่ดีหน่อยก็คือแบบการสร้างแบบ relationship ที่แบบมันก็ เหมือนพยายามที่ทำให้เรารู้ซึ้งถึงอะไรบางอย่างแต่แบบ มันเล่นมุกที่แบบมัน ถ้าพูดง่ายๆก็คือ cringe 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 พูดประมาณเนี้ยน่าจะนึกออกนะว่ามันพูดนึกมันเป็นยังไงอ่ะ พูดง่ายๆคือ ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ อาจจะเป็นผลงานที่ น่าผิดหวังที่สุดของคุณพฤกษ์อมรุจิ ที่ทำ มาห้าหกเรื่องแล้วอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ ทำเงินมหาศาลแล้วก็คนก็ชอบอ่ะนะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะที่แบบอาจจะต้องแบบด่าแรงขนาดนี้แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของผมจริงๆที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนังมัน ย่ำอยู่กับที่แล้วก็ มันไม่ไปไหนอะนะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วอีลิเกือบจะพูดอีเลียมซิงคนละเรื่องละบัวผันฟันยับคือหนัง ที่น่าผิดหวังของคุณพฤกษ์ ซึ่งเป็นหนังที่ จริงๆมาพร้อมไอเดียที่น่าสนใจเกี่ยวกับนัก จะเรียกว่านักรบก็ไม่เชิงอะนักดาบแล้วกันนักดาบที่มาพร้อมแบบเฮ้ยฝีมือการแบบการฟันยับแบบฟันเร็วๆอ่ะ จริงๆมันน่าไอเดียเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะแต่พอดูจริงๆ พอดูได้เนื้อหนังจริงๆอ่ะมันรู้สึกแบบ พอไปถึงจุดนี้ก็แบบ พอไปถึงจุดนี้ก็แบบ ไม่รู้อ่ะมันเป็นทั้งเรื่องอ่ะผมไม่รู้อ่ะแล้วว่า ผมเชื่อว่า ถ้าบางคนไม่ชอบหนังเรื่องนี้ อาจจะกดปิดตั้งแต่ 5-10 นาทีแรกอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไอเดียเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่น ไอเดียเกี่ยวกับ ศัตรูพวกที่แบบเฮ้ยเหตุการณ์หลังสงครามว่าแบบเฮ้ยทหารญี่ปุ่นได้ทิ้งบางอย่างไว้อันนี้ไม่ได้สปอยนะทหารญี่ปุ่นได้แบบทิ้งอะไรไว้อะแล้วแบบ จริงๆมันน่าจะมีแบบ pay off มากกว่านี้แล้วแบบมัน จริงๆจะอาจจะมีไคลแม็กซ์ที่ดีก็ได้นะจริงๆถ้าสมมติแบบพอคิดถึงไอเดีย พอมาคิดลึกๆอีกทีอ่ะ มันอาจจะเป็นหนังที่ดีได้ถ้าสมมติตัดส่วนที่ไม่จำเป็น เพิ่มส่วนที่ น่าสนใจอย่างฉากแอคชั่นไอเดียแบบไม่ใช่ฉากตลกนะฉากแอคชั่นหลักๆเลยที่แบบสู้กับตัวร้ายไม่ใช่มาวนเวียนอยู่กับ มุกตลกอะไรก็ไม่รู้สักส่วนใหญ่แล้วก็สิ่งที่ผมรำคาญอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ เดี๋ยวก็สู้กับตัวร้ายเดี๋ยวก็สู้กับตัวร้ายคือเดี๋ยวสู้ไปเดี๋ยวสู้มาแล้วเหมือนมันย่ำอยู่กับที่ไงก็ไม่รู้อ่ะทั้งที่เนื้อเรื่องมันเดินนะแต่มันเหมือนกับย่ำอยู่กับที่ประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงอ่ะ40 นาทีอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าหนังเรื่องนี้ยาวสัก1 ชั่วโมงครึ่งหรือว่า1 ชั่วโมง 20หั่นไปสัก 20-30 นาทีก็จะเป็นหนังที่ ดูเพลินๆแล้วกันอาจจะไม่ได้แบบหัวเราะอะไรลั่นแต่ว่า สิ่งที่เห็นในตอนนี้ก็คือน่าผิดหวังครับก็รอดูหนังเรื่องต่อไปของคุณพฤกษ์ได้ในปีนี้ก็คือ Postman นะครับ จะเป็นของค่ายรู้สึกจะเป็น M39 นะ น่าจะตอนนี้ตารางฉายตอนแรกลงไว้ประมาณมิถุนายนนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเลื่อนไปแล้วไปเดือนเลื่อนไป ปลายเดือนสิงหานะครับ เรื่องนี้จะฉายในโรงภาพยนตร์แต่ว่าบัวผันฟันยับ สามารถดูได้ทาง Netflix แล้ววันนี้ นะครับ แล้วฝากกดติดตาม ช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ